นี่ก็คือ GWM Haval H หก PHEV นะคะ ก็คือ Plug-in Hybrid นี่เขาเปิดตัวใหม่ สาม รุ่นก็จะมีตัว HEV หนึ่ง รุ่น แล้วก็ PHEV ที่เป็น Plug-in Hybrid สอง รุ่น แต่คันที่เราขับมาคันนี้เนี่ยคันนี้จะเป็น Plug-in Hybrid Plug-in Hybrid ก็คือรถที่สามารถที่จะชาร์จไฟได้เอ่อแล้วก็แล้วก็จะวิ่งน้ำมันก็ได้นะคะ แล้วก็มี มอเตอร์ด้วยนะคะเขาก็ทำงานร่วมกัน แต่วันนี้ที่เราวิ่งมาเนี่ยเราก็ใช้เป็นแบบไฮบริดยังไม่ได้ใช้ระบบใดระบบหนึ่งนะคะก็ให้ทำงานร่วมกันเลยนะคะ มาดูว่าคันนี้เขามีอะไรที่จะปรับเปลี่ยนไปบ้างนะคะตัวของใหม่ก็คือเนี่ย กระจังหน้า กระจังหน้านี่ใหม่เลยนะก็ ของเดิมก็จะเป็นสีเงินอันนี้เป็นสีเขาเรียกว่าสีเอ่อออกมาเป็น สีเป็นเมทัลลิกแล้วกันนะคะเขาจะมีแล้วก็ข้างหน้าพวกนี้ คิ้วอะไรพวกนี้ก็จะรมดำ นะคะแล้วก็ไฟก็เป็น แอล อี ดี เนี่ยก็คือไฟเขาเรียกว่า waterfall แต่จริงๆไม่ได้ไหลเหมือนน้ำตกนะเพียงแต่ว่าเป็นเส้นลงมา ค่ะ แล้วก็การเปิดไฟอะไรพวกนี้นะคะก็จะต้องแบบอยู่ที่หน้าจอ นี่เรามาดูเอ่อรอบคัน อ่ะรถคันนี้นี่สีใหม่นะเป็นสีเทาเนี่ยสีใหม่ค่ะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยเขาก็มีกล้อง รอบคันนะคะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาแต่คันนี้เขาจะมีเขาเรียกว่าห้าร้อยสี่สิบองศาด้วยการมองอ่ะเพราะว่าสามารถที่จะเปิดแล้วก็มองด้านล่างได้ด้วยนะคะ เยอะกว่าเดิมอีกนะ <laughs> แล้วมาดู การออกแบบ ล้อเนี่ย เอ่อจะเป็นขนาดแม็กขนาดสิบเก้านิ้ว แต่ที่เด่นก็คือเห็นไหมเบรก เบรกเนี่ยจะเป็นสีแดง นะคะ ยางของเขาก็จะเป็นขนาด เอ่อสองสามห้าห้าห้า อาร์ สิบเก้านะคะนี่มีฮาวาให้เห็น นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นเอ่อ two-tone แล้วก็มี blind spot ให้ เข้ามาดูข้างในรถกันหน่อย เวลาก้าวขึ้นลงก็ก้าวขึ้นลงก็สะดวกนะ เราจะเห็นว่าจอของเขาใหญ่นะระบบสั่งงานอะไรของเขาเนี่ยก็จะอยู่ตรงจอแล้วก็เป็นระบบสัมผัสนะคะเนี่ยเปิดไฟปิดไฟเมื่อกี้เราเปิดไฟเนี่ยเออลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย นะคะแล้วก็โหมดการขับขี่ก็อยู่ที่นี่ว่าจะใช้โหมดไหน เอาว่าโหมดการขับขี่เขามีอยู่สี่โหมดนะ Eco Normal Sport แล้วก็ Snow แต่การเปลี่ยนการขับขี่เนี่ยไอตอนนี้ที่เมื่อกี้เราขับมาจะเป็น normal ก็จะตั้งอยู่แบบนี้ เราจะเปลี่ยนโหมดการขับขี่ก็ตอนที่เราขับนะคะ ส่วนทุกอย่างนี้ก็จะอยู่ที่พวงมาลัยแต่ดีนะที่จอใหญ่ <laughs> ก็เลยดูได้ง่ายนะคะ แล้วก็ส่วนหน้าจอตรงนี้ ก็ออกแบบมาขนาดกระทัดรัดทีเดียว นะคะ ช่วงตรงนี้ก็เป็น wireless charger นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาที่นี่คืออะไร อ๋อ อันนี้เป็นของเรื่องของแอร์นะ ปรับลมขึ้นลงเนี่ย อยู่ตรงช่องนี้ ด้านผู้โดยสารนะก็จะมี C กับ A นะคะ ส่วนด้านคนขับ จะเป็น A กับ Output นะคะ เสียบเข้าไปได้ในส่วนนี้ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ เป็น Wireless Charger ถ้าเวลาวางแล้วก็กดตรงปุ่มนี้ก็ใช้ได้เลย แล้วก็อันนี้คือช่องอะไรช่องเก็บของ แอร์อ่ะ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  มีรถเข้ามาใกล้ๆก็ดังปุ๊ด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 เลยระบบเตือน แล้วก็ชั้นล่างนี่ก็เป็นที่วางของ เฮ้ยอันนี้นะ แก้วใหญ่ก็วางได้นะเพราะว่านี่เขามีที่แบบ มีที่หนีบไว้ทำให้ไม่หก ค่ะ แล้วก็ คันนี้ อ่าเดี๋ยวมีกระจกปะ มี กระจกทั้งสองด้านเลยกระจกแต่งหน้า โอเค แล้วก็หลังคาก็เป็น ซันรูฟเดี๋ยวนะเราเปิดตรงนี้ อยากจะแค่ไหนก็หยุดเนี่ยเห็นไหม เปิดจนไปถึงด้านหลังเลย โอเค โอ้โห สุด แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย อ่าเปิดขึ้นได้ด้วยนะ ดีนะเมื่อกี้ไม่ลองตอนฝนตก <laughs> นี่ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเปิดได้จนสุดเหมือนกันนะกระจกเปิดได้โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวปิดดีกว่า เอาไว้ขับตอนช่วงหน้าหนาวแล้วกัน คันนี้เขามีลำโพงอย่างที่บอกไว้ก็คือเอ่อแปดตำแหน่งแล้วก็ซับวูเฟอร์หนึ่งนะคะพวกนี้ก็คือลำโพงที่อยู่ด้านหลังเราก็ได้ลองฟังดูเสียงเขาดีจริงนะเพียงแต่ตอนนี้เราไม่เปิดเพลงเพราะว่าเดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์ค่ะ แล้วก็ด้านหลัง ก็มีไอ้กระเป๋าสองข้าง แล้วก็มีที่ปรับเนี่ยไอ้ที่นี่สำหรับคนที่เออนั่งด้านหลังฝั่งนี้ก็จะสะดวกถ้าเวลาจะก้าวขึ้นลงเนี่ย จะได้ขยับขึ้นลงเก้าอี้ตรงนี้เราก็ปรับได้ แล้วก็ด้านหลังก็มีช่องแอร์ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C กับ Type A แต่ กำลังวัตต์อะของ Type C ด้านหลัง จะแรงกว่าด้านหน้านะ ได้กำลังวัตต์แรงกว่า อาจจะคนข้างหลังแบบเล่นเยอะกว่าไงคนด้านหน้าขับรถไป แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ช่วยบอกทางไป แล้วเราก็มาดูที่นี่เนี่ยตรงก้าวขึ้นเดิน เขาจะเป็นแบบเรียบเลยนะอืม ไม่มีเนินขึ้นมาไม่เกะกะ ทีนี้ คันนี้ ตำแหน่งนี้ก็คือนั่งได้สามคน อันนี้ถ้าไม่นั่งก็เป็นเอาวางที่วางแก้วได้ นะคะ นี่ที่วางแก้ว ส่วน ด้านหลังคันนี้ก็เป็นลักษณะของเอ่อรถ แบบ เอ่อแฮชแบ็กนะ จริงๆแล้วก็คันใหญ่ก็ยังเป็นเรียกว่าเป็นแฮชแบ็กแล้วกันก็คือ เอ่อเวลาเก็บของนี่เราจะหยิบมาจากทางนี้ก็ได้หรือว่าเดี๋ยวไปกันทางด้านหลัง ค่ะ เดี๋ยวพูดถึงว่าไฟ แอล อี ดี นี่ไฟอยู่ด้านนี้ เรื่องของการนั่งที่นั่งด้านหลังอ่ะวันนี้ก็ได้นั่งมาแล้วนะตอนที่นั่งมาที่ด้านหลัง ก็ถือว่าเออช่วงล่างของเขานั่งอยู่ด้านหลังนิ่มนวลนะ ก็นั่งนั่งสบายทีเดียวเพราะว่าด้านหลังกว้างไม่มีสันแล้วก็มีแอร์แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวก ก็ถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวเราไปดูแต่ทีนี้จะบอกให้ว่าเออที่นั่งหลังของเขาตรงเนี้ยคือเขาพับได้ <coughs> หกสิบสี่สิบแต่ไม่สามารถที่จะเอนได้นะแค่นี้ ก็คือแค่นี้แล้วก็พับเอนลงไปไม่ได้ เราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยเขามี kick sensor นะแต่หมายความว่ากุญแจนี้ต้องอยู่กับตัวเราเดี๋ยวลองดู อ่ะมี kick sensor มีแต่ว่าเราเราเปิดพวกเราต้องถอยห่างออกมาเพราะว่าถ้าเราอยู่ใกล้ ระยะไอ้ที่ฝาเปิดไอ้เปิดท้ายอ่ะอันตรายเขาก็จะไม่เปิดนะคะ โอเคเนี่ยก็มี kick sensor ด้านหลังนี่เขาก็กว้างเลยนะ อ๋อมีไอ้ช่องเสียบ output นี่ output output มีอยู่ข้างเดียวมีอยู่ฝั่งนี้นี่เสียบ ข้างนี้ไอ้ข้างนี้เอาไว้เกี่ยว แล้วก็ เดี๋ยวไม่เป็นไร อ๋อพวกนี้ เป็นระบบเอที่เขาให้มาที่ปะยางก็จะเป็นแบบเอที่ปะยางแบบฉุกเฉิน ด้านท้ายก็ถือว่ากว้างนะ ถ้าขึ้นไปนั่งนี่ก็ไม่ได้ไม่ได้สูงเอ้ไม่ได้สูงมาก <laughs> โอเค ได้ กดปิด นี่ด้านท้ายเราจะเห็นว่าเส้นสายเนี่ยก็เป็นสีดำและที่เขาเปลี่ยนก็คือ ตอนนี้เราจะมีตัวนี้เห็นตัวนี้โลโก้อันนี้แทน GWM นะคะก็จะเป็นตัว GWM ละ ไม่ได้เขียนว่าตัว Haval หรืออะไรก็แล้วแต่นี้ก็จะเป็น GWM นะคะแต่เราก็จะเห็น นี่ก็เป็น เอช หก แล้วก็คันนี้เป็น PHEV ก็จะเป็นเอ่อ PHEV ให้เราเห็นนะคะ เออไฟตรงนี้ออกแบบมาสวยดีนะเนี่ยไฟท้าย นะเป็นพวก แอล อี ดี หมดเลย ด้านล่างก็เป็นสีดำ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยค่ะ ก็เป็น SUV คันหนึ่งที่น่าใช้อยู่ทีเดียวนะ คันนี้ก็คือ GWM Haval H หก PHEV นะคะ จะเป็นแบบ Plug-in Hybrid วันนี้เราก็เดินทางมา คันนี้เป็น All New เลยนะคะ เขาออกมาใหม่ทั้งหมด สาม รุ่นก็คือเป็น HEV หนึ่ง รุ่น แล้วก็ PHEV สอง รุ่นนะคะ ก็ PHEV นี่เขาจะมีเอ่อตัวท็อปนี่ก็คือตัวเนี้ย Ultra คันนี้เราขับตัวท็อปเลย PHEV Plug-in Hybrid แล้วก็ก็คือคันนี้เขาก็สามารถที่จะชาร์จไฟก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็น Plug-in ชาร์จไฟได้ แล้วก็หรือไม่งั้นถ้าเราไม่ชาร์จเราก็วิ่งคือเป็นแบบทำงานร่วมกันน้ำมันไฟ
ในอีกเก้าร้อยเมตร
แบตเตอรี่
มีกล้องตรวจจับความเร็ว
นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นชาร์จ
ขีดจำกัดความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบ
เฉพาะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่ดูดูดูคันนี้เขามีเอ่อ navigator ที่ติดมากับรถโดยตรงเลยเขาเรียกว่าเป็นของเป็นของของเขาโดยตรง คือตอนนี้คือรถคันนี้นะเขาบอกว่าเป็นรถแบบครอบครัว เราก็เลยมากันแบบครอบครัวนะคะ ก็จะมีป้าขับป้าลองเอ่อเรียกว่าเอ่ออาลองรีวิว แล้วก็มีหลานรอนรอนนี่มาจากออโต้ไอรอนนะคะ อย่างอาลองนี่ก็ CarOnline เราก็มาด้วยกันก็ขับมาแบบเรื่อยๆนะ คันนี้เขาจะมีแบบเออข้างหน้านี้เขาจะจะมีแบบเขาเรียกว่าเออเห็นความเร็ว เรียกว่า head up display นะคะ วิ่งเท่าไหร่ก็เราก็จะเห็นความเร็วนี้เราก็มากันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่วิ่งอยู่เต็มที่ก็สักประมาณร้อยหนึ่งเออยังไม่ถึงร้อยยี่สิบเลย หรือว่าช่วงนี้แบบเออการเดินทางคนเยอะ มัวแต่พูดเรื่องอื่นเพลินไปเลย ก็คือว่าเออคันนี้นะเขาแบบที่นั่งของเขาเนี่ย ก็เป็นฝั่งด้านคนขับนี่ก็เป็นปรับไฟฟ้าหกระดับ เมื่อกี้ก็ปรับขึ้นลงสูงต่ำนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยก็ให้มาเยอะนะ เพราะว่าดูเวลาขับเนี่ยรถมาอยู่ใกล้นี้ก็มีขึ้นมา blind spot เนี่ยก็คอยเตือนอยู่ แล้วก็ถ้าเวลาเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่เปิดไฟไม่เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะมีอาการดึงเพียงแต่สงสัยอยู่ว่าเมื่อกี้ว่าเวลาเวลาเปิดไฟเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามีอาการดึงๆเล็กน้อยนะอืมอาจจะเป็นระบบความปลอดภัยมั้งไม่ให้แบบไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บซึ่งมันจะอันตรายก็ถือว่าก็คงเป็น safety ของเขานะแต่รถแต่ละรุ่นก็อาจจะไม่เหมือนกัน
ในแปดร้อยเมตรชิดด้าน
ผู้ชมของเราเนี่ยก็เดินทางไปกับเราด้วยนะเนี่ยเราก็ขับเนี่ยเราก็มี navigator ไปพร้อมกัน อะไรดังก็ได้ยินไปกับเราด้วยเลยนะ <laughs> การควบคุมพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยของเขาคันนี้ถือว่ามีความรู้สึกของเขาก็หนักหนักแน่นดีนะ
ไปต่ออีกหกจุดเจ็ด กิโลเมตร
แหมพูดเยอะจัง navigator เนี่ย <laughs> เราก็ยังไม่ปิดเสียงเพราะเราเป็นการเดินทางเอ่อที่อาจจะยังไม่คุ้นเส้นทางเท่าไหร่เพราะจริงเราจะเดินทางไปพัทยาแต่ร้านที่เราจะแวะไปนี้ก็เลยต้องเปิด Navigator พวงมาลัยนี้เขาถือว่าเป็นพวงมาลัยแบบเอ่อรุ่นใหม่นะที่เขาปรับมาใหม่ของตัว Haval เนี่ย ก็กระชับมือ ก็ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะอืม และก็การควบคุมรถที่ขับมาเออส่วนพวงมาลัยนี้เขาก็ปรับได้สามระดับก็คือเบาสบายแล้วก็สปอร์ต นะคะแต่ตอนนี้เราก็อยู่ที่สบาย เอาพูดภาษาไทยก็แล้วกันนะจะได้แบบอืมเข้าใจว่าเนี่ยพวงมาลัยสบายกระชับมือ
ในอีกเก้าร้อยเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ แล้วก็ในเอ่อ ทัศนวิสัยของคันนี้ก็ถือว่าทัศนทัศนวิสัยดีนะกระจกนี่ก็ข้างหน้านี่ก็กว้าง แต่เราจะรู้สึกว่าแต่บางคนอาจจะชอบนะ เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่า เอ่อแดดจะจ้าหน่อยก็เลยต้องมี เปิดที่บังแดดบังไว้หน่อย
ในสอง
เอ่อการขับขี่ก็รู้สึกว่าช่วงล่างของเขาเนี่ย นุ่มนะในในส่วนของด้านของคนขับเนี่ย แล้วผู้โดยสารก็บอกว่า นุ่มนวลใช่ปะรอน
นุ่มครับ
เออชอบไหม
นุ่มไปนิดนึง
อ๋อนุ่มไปนิดนึงนะเอออาจจะวัยรุ่น
ใช่ครับ ครับ
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นอาจจะรู้สึกนุ่มไปนิดนึง แต่ถ้าเป็นแบบเออเรียกว่าไงอ่ะ
ถ้าคนเป็นใช้งานเป็นครอบครัวจริงๆอ่ะป้าลองอาจจะรู้สึกว่าก็พอดีพอดี
อืมใช่ป้ารู้
สบาย
ใช่ใช่
ในแปดร้อยเมตรชิดด้านขวา
แต่อย่าง เนี้ย <laughs>
ใช้
ป้ารู้สึกว่าสบายอ่ะควบคุมพวงมาลัยเนี่ยก็ง่ายแล้วก็เมื่อกี้ถามแก้วที่นั่งอยู่ด้านหลังแก้วว่านั่งไงสบายใช่ปะ
ด้านขวา นี้ไปตรงแนวยาว ด้านหน้า ตรงด้านขวา
อ๋อนุ่มบ้างนิดหน่อยนะอืมอาจจะแบบเหมาะสำหรับถ้าถ้าเรามีผู้ใหญ่เดินทางไปนั่งอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยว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 จะเปลี่ยนไปนั่งด้านหลังอาจจะรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง
ไปออก
ใช่ไหมเพราะว่า
แปด
อันนี้เขาคงออกมาให้ตามความเอ่อปรับให้เหมาะกับทางด้านครอบครัวมั้งอ่าแล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยตอนนี้เขาจะเป็นเกียร์ อยู่ที่มือนะแล้วเวลาเราเข้าเกียร์เนี่ยก็อยู่ที่มือ R E แล้วก็ส่วนตัวที่จะเวลาจะเลี้ยวอะไรพวกนี้เปิดไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านซ้ายก็ ใครที่ยังไม่ถนัดเรื่องของเกียร์ซึ่งปกติจะอยู่ตรงช่วงกลางอะไรนี้ก็อาจจะตอนที่ขับไปเวลาเปิดไฟเลี้ยวอาจจะมาทางด้านขวาแต่ไม่ต้องห่วงเขาบอกไว้แล้วว่าเขามีระบบ safety ในส่วนนี้ ไม่มีปัญหาแต่ถ้ายังไงอาจจะมีผิดบ้างแต่อย่าผิดบ่อยนะถ้าเรารู้แล้วเราก็จำไว้จำไว้รถรุ่นนี้เวลาไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะไม่ใช่ขวาขวาเกียร์จะอยู่อยู่ตรงพวงมาลัยด้านขวา และการควบคุมต่างๆเนี่ย ดูแล้วจอเขาก็ใหญ่ดีนะเนี่ย สิบสี่จุดหก นิ้วแต่จะเป็นระบบสัมผัส นี่มีหลานนั่งมาด้วยนะเวลาจะทำอะไรก็บอกอ้าวรอนจัดหน่อย ป้ารู้สึกว่าพวงมาลัยเบาไปแล้วอ้าวเอาสปอร์ตหน่อยดิอ่าเห็นไหมเราก็เราก็ต้องมี safety ก็คือหลานมาเป็นช่วยคนเป็นช่วย safety ให้ <laughs> ในการปรับต่างๆ แต่ถ้าจะปรับเองก็ได้นะเพียงแต่ว่าถ้าจะปรับเนี่ยก็ควรจะขับช้าๆหน่อยหรือว่า เอ่อจอดรถแล้วก็ปรับมันก็จะปลอดภัยกว่ากันแต่ถ้ามีหลานมาช่วยแบบนี้ก็อ่ะโอเค ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ และก็ในรถเนี่ยเขาก็มี <coughs> wireless charger เนี่ยโทรศัพท์ชาร์จไปเลย ตรงนี้ wireless charger แล้วก็คอนโซลของเขาเนี่ยก็ดีนะเนี่ย วางแก้วน้ำนี่หยิบง่ายอ่ะเนี่ย วางอยู่ช่วงบน แต่ก็ข้างล่างนี่ก็มีอีกชั้นหนึ่ง คันนี้ก็อย่างที่บอกว่าคือเป็น เอ่อ พี เอช อี วี ก็คือ Plug-in Hybrid นะคะ มันก็จะทำงานร่วมกัน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า เอ่อ ใช้ไฟใช้แบตเตอรี่ใช้เนี่ยเวลากันร่วมกันเนี่ยจะ ประหยัดระดับไหนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็มาดูอีกที แต่คิดว่าประหยัดนะเนี่ย เพราะเราวิ่งอยู่เนี่ย อันนี้ก็อยู่ ประมาณไม่เกินเต็มที่อยู่ที่ประมาณ ร้อยสิบ ไม่ได้วิ่งเร็วมากนักนะคะ ก็ถือว่าสบายสบาย นั่งที่นั่งอะไรก็กระชับตัวสบายอยู่ ส่วนในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ย ตัวนี้นะ คันนี้ เพราะว่า แรงม้าแรงบิดของเขาสูง เขาทำงานร่วมกันเป็นมอเตอร์เนี่ย ก็ถือว่าเวลา ออกออกตัวหรือว่าอัตราเร่งแซงเนี่ยดีมากเลยนะ ถ้าเหยียบเนี่ยถ้าถนนโล่งๆนะ เหยียบปุ๊บต้องไปทันทีเลย เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม โอ้โห เนี่ยมาถึงร้อยแป๊บเดียวเอง พอเหยียบปุ๊บขึ้นเลย อันนี้เราแค่ลองนิดหน่อย พอให้รู้ว่ารถของเราเนี่ย ถ้าเราต้องการ เอ่อกำลัง มันก็จะตอบสนองให้เราทันทีเลย เออระบบความปลอดภัยเนี่ยนะดีนะ อย่างเมื่อกี้เนี่ยขับไปปุ๊บ พอใกล้ไปหรือว่าไปทับเส้นเนี่ยเขาก็จะมีเสียงเตือนอะไรพวกเนี้ยขึ้นมาค่ะ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทางได้ แล้วก็คนที่ขับจะได้ไม่หลับในด้วย เออ นี่เสียงของนี่ความเร็วประมาณร้อยหกวันนี้น่าจะลมแรงนะข้างนอกเนี่ยดูสิต้นไม้ ก็เลยอาจจะได้ยินเสียงลมเข้ามาบ้างนิดหน่อย แต่ถ้าเราเปิดเพลงเนี่ยก็ ดีขึ้น จะลองเปิดเพลงไหม เห็นไหมเนี่ย เปิดเพลงก็มีเนี่ยผู้ช่วยนั่งอยู่ เออ จะพูดถึงในเรื่องของพวงมาลัยที่เราบอกว่าเขาใช้ได้สามระดับนะคะ เบาธรรมดาแล้วก็สปอร์ต เมื่อสักครู่เนี่ยตอนที่เราเปลี่ยนมาใช้โหมดสปอร์ตอะมีความรู้สึก เอ๊ะทำไมพวงมาลัยมันขืนๆอะคือมัน เออมันดึงๆ ก็เลย เออเลยต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นโหมดโหมดมาใช้เป็นโหมดธรรมดา ก็รู้สึกเนี่ยตอนนี้มาอยู่โหมดธรรมดาขับสบายขึ้น
เก้าร้อยเมตร
นะคะ
มีกล้องตรว จับความเร็ว
ก็เลย
ขีดจำกัดความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบ
คิดว่าถ้าโหมดตัวของโหมดสปอร์ตเนี่ย
ต่อชั่วโมง
เดี๋ยวต้องให้วัยรุ่นลองขับดูวัยรุ่นอาจจะชอบแต่ถ้าเป็นตัวเองขับอ่ะชอบโหมดไอ้นี้ comfort มากกว่า
ในสองกิโลเมตรให้
ก็คือ
ใช้ทางออกทางด้านซ้าย
โหมดธรรมดา อ่ะสองกิโลเมตร แล้วก็ใน <coughs> เอ่อในเรื่องของตอนนี้เราขับไฟฟ้าแล้วนะตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ อี วี เอ่อในเรื่อง ก่อนที่จะขับ อี วี ตอนนั้นเป็นแบบไฮบริดที่ทำงานร่วมกันตอนนี้พอเป็นระบบ อี วี โหมดเนี่ย เราจะรู้สึกว่าคันเร่งเนี่ยอาจจะ เอ่อหนักแน่นขึ้นมานิดนึงนะคะความเร็วเนี่ย น่าจะมอเตอร์อะไรทุกอย่างเนี่ยมอเตอร์เขาจะ เอ่อแรงกว่าความเร็ว มีความรู้สึกว่ามันเร็วดูจากที่บอกว่ารู้สึกเพราะว่าดูจากไอ้ตรง
ในแปดร้อยเมตรให้
ไอ้ ความเร็วที่อยู่ตรงข้างหน้านะ
ใช้ทางออกทาง
คันนี้เราก็ได้ขับ จากกรุงเทพมาที่นี่แล้วมากันก็ถือว่าเมื่อกี้คงเห็นรีวิวของเรามั้งเป็นลักษณะมากันแบบครอบครัวนะถ้าขับเองก็ เออมาได้เรื่อยๆขับสบายอยากจะเร่งแซงเมื่อไหร่ก็เร่งได้ทันทีนะคะอัตราเร่งต่างๆก็น่าพอใจแล้วก็เพราะว่าเราได้ใช้ทั้งเป็นแบบลักษณะของไฮบริดอะ ส่วนเรื่องการประหยัดน้ำมันนะคะเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนึงเออแต่เท่าที่ดูอะเมื่อกี้ขับมาเนี่ย เราเราก็จะใช้ปนกันนะเท่าที่ดูจากกรุงเทพมาถึงเมื่อกี้ช่วงศรีราชาขับมาประมาณร้อยกิโลได้ เอ่อกินน้ำมันอยู่พอดูอยู่ประมาณสักยี่สิบสี่กิโลลิตรนะ แต่ไฟฟ้าล้วนนี่ยังไม่ได้ลองดูนะคะแต่ก็ถ้าอย่างนี้รถลักษณะนี้ใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่า น่าพอใจทีเดียวยังไงก็ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ